ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ชาลีนะคะ วันนี้จะมารีวิววิธีการติดตาด้วยเทปตาข่ายติดตาสองชั้นแบบนี้ให้ดูเลยนะคะ อันนี้ที่ใช้นะคะก็คือเป็นของ Magic Mesh by padie by Ice เองนั่นเองนะคะ ขอเล่าให้ฟังก่อนเลยว่า
ที่มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยเป็นเพราะว่าแต่ก่อนนะคะเป็นคนที่แอนตี้การติดเทปติดตาสองชั้นมากไม่ชอบเลยนะคะเวลามีช่างมาติดให้รู้สึกแบบ
ทำไมต้องติดอ่ะ เพราะว่ามันโป๊ะอะคะ โป๊ะก็คือเหมือนแบบติดปุ๊บมันจะแบบรู้เลยว่าติดเทปติดตาสองชั้นมา คือเจอเพื่อนก็จะแบบเฮ้ยดูมีอะไรติดอยู่ที่ตาดูแบบโป๊ะอะแล้วมันก็ดูแบบติดไม่สบายตาด้วย แต่วันนึงก็ได้เจอกับนวัตกรรมที่เรียกว่าเทปติดตาสองชั้นแบบตาข่ายนะคะเลยก็รู้สึกว่า
เฮ้ยมันดีจังเลยจนแบบไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะก็เลยแบบขายเลยดีกว่าเพราะว่ากลัวว่าไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนก็เลยเอามาขายเองซะเลยนะคะจุดเริ่มต้นคือเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะ
ทีนี้เนี่ยความดีงามของมันก็คือว่าพอมันติดที่ตาของเราปุ๊บเนี่ยมันจะแบบเนียนไปเลยค่ะ คือมันจะแบบมองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็เวลาติดเนี่ยเราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ก่อนนะคะ คือจะแต่งอะไรก็แต่ง
จะแต่งสีแบบม่วงคล้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงอะไรเงี้ยก็ได้เลยใครใครแต่งแต่งใครใครไม่แต่งไม่ต้องแต่งก็ได้นะคะ
เสร็จปุ๊บเราก็จะมาติดเทปติดตาสองชั้น โดยข้างในนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์สามอย่าง ซึ่งคือ
นี่อย่างแรกคือตาข่ายนะคะมันก็จะเป็นตาข่ายติดตาสองชั้นนี่แหละนี่เป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ
อย่างอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ ก็คือจะทำให้ตาของเราเนี่ยมันแบบว่าดูแบบมีชั้นที่สูงขึ้น คือจากชั้นตาน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นชั้นที่สูงขึ้น แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Half Moon อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากได้ชั้นตาแต่ว่าไม่ต้องสูงมากก็ได้ แค่แบบมีชั้นตาหน่อย แล้วก็แบบจะมีความเรียวยาวกว่านะคะ อ่ะก็จะมีแผ่นนี้ใช่ปะโดยมันก็จะเป็นแบบผ้าตาข่ายนะคะ วางอยู่บนแผ่นพลาสติก ซึ่งแบบเบาบางมากแบบดูแทบมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้คือกาวนั่นเองนะคะ กาวเนี่ยคือจุดเด็ดค่ะ คือมันเป็นตาข่ายใช่ปะมันจะไปวางบนตาของเราเนี่ยมันก็จะแบบไม่ติดนึกออกมะแต่มันจะมี
กาวเนี่ยค่ะซึ่งมันเป็นกาวมหัศจรรย์คือแบบเป็น magic it's a magic นะคะเพราะว่า
พอเราทากาวปุ๊บเนี่ยพอมาติดกับตาปุ๊บอะมันจะทำให้ตาข่ายเนี่ยเหมือนแบบ
สลายหายตัวไปมันไม่ได้สลายไปค่ะจริงๆแต่มันคือมันทำให้แบบตาข่ายมันเหมือนกลายเป็นสีใสอ่ะมันก็เลยจะแบบเนียนไปกับอายแชโดว์ของเราไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามแล้วก็ทำให้เราดูมองไม่เห็นว่าเรามีติดอะไรอยู่ที่ตานะคะ
อย่างสุดท้ายคือนี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่คีบนั่นเอง เป็นที่คีบสีชมพูแบบนี้นะคะ
มีสายแบบนี้ปุ๊บคือจบคือสามารถติดตาได้เลยนะคะ
โดยวิธีการติดนะคะก็ง่ายๆค่ะ คือแต่งตาเสร็จเรียบร้อยก่อน จะแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ทากาวที่ตาข่ายได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ที่คีบเนี่ยคีบตาข่ายขึ้นมาหนึ่งอันเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็เอามาแปะที่ตาของเรา ใช้นิ้วเนี่ยกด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  tap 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 นะคะ เพื่อให้กาวมันแห้ง แล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยเซ็ตตัวติดที่ตาของเรา แค่นี้เองค่ะ ลืมตาขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมีตาสองชั้นที่แบบ
เฮ้ยสวยเป๊ะเวอร์มากๆนะคะ
แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมว่ามันง่ายมากๆเลยจริงๆ
ซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะคะก็จะเห็นเลยว่ามันเนี่ยจะทำให้ตาของเราดูมีความหวานแบ๊วมากยิ่งขึ้นนะคะ
คือตาสองชั้นที่ตอนแรกมันแบบเห็นชั้นเล็กๆเนี่ย มันก็จะเห็นแบบชั้นสูงขึ้น แล้วมันก็เนียนมาก มันไม่เห็นเลยว่ามีอะไรติดอยู่ที่ตาของเรา ไม่สะท้อนแสง ไม่มีความเป็นสี
คือแบบ magic magic ทุกอย่างแบบหายวับไปกับตาอยู่ดีๆเพิ่มมาก็คือเป็นตาสองชั้นของเรานั่นเองนะคะนี่แหละค่ะคือ magic mesh
เห็นไหมคะว่าตาของเรามันก็จะหวานขึ้นปิ๊ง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 แบบนี้นะคะ ใครที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วอยากให้มันแบบมัน ดูมีเบ้าตาที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ติดอันเนี้ยปุ๊บอะคือมันจะแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นมากเลยคือเราจะคัดเบ้าได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาแบบนี้ค่ะคือแบบเรามีชั้นตานะแต่ว่าชั้นตามันเล็กอะแต่งหน้าแล้วมันแบบมันไม่สวยอะ
คือเหมือนประมาณว่าพอติดอันนี้ปุ๊บมันก็หายไปเลยไม่ว่าจะแต่งอายแชโดว์สีไหนก็ตามมันจะมองไม่เห็นแต่พอเราติดอันนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นปะว่ามันจะมีพื้นที่ให้แบบเราได้สามารถมองเห็นอยู่ว่าเราทาอายแชโดว์สีอะไรซึ่งเป็นอะไรที่แบบอืมเหมาะกับสาวตาเล็กมากๆนะคะ
คำถามมีคนถามว่าเป็นคนที่ชั้นตาค่อนข้างหนามากเลยสามารถใช้ได้ไหมหรือว่าแบบเฮ้ยติดแล้วมันไม่ขึ้นทำยังไงดีคำแนะนำของไอนะคะก็คือว่าให้ติดสองชั้นคือติดชั้นหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็ติดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งด้วยความที่ว่าตัวเทปอะค่ะมันเป็นตาข่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้แข็งมากเหมือนกับเป็นเทปแบบพลาสติกอะค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะแบบทำให้ดันชั้นตาได้ไม่ดีพอใครที่แบบเนื้อค่อนข้างเยอะหรือว่าเนื้อมันหนักที่ตาค่ะมันก็ทำให้เทปอะดันไว้ไม่ค่อยอยู่เพราะฉะนั้นก็แค่ติดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งมันก็ทำให้ตาข่ายเนี่ยมันแข็งตัวมากยิ่งขึ้น
นึกออกปะคะมันเป็นแบบตะข่ายตะข่ายแล้วก็แบบตะข่ายตะข่ายอีกมันก็จะแบบหนาขึ้นอีกแน่นขึ้นอีกมันทำให้ตาเรามันแบบปังขึ้นอีกนั่นแหละค่ะก็คือเป็นเทคนิคจริงๆติดสองชั้นเนี่ยสำหรับวันที่เราต้องการชั้นตาชัดมากๆแบบชัดเป๊ะเวอร์ว่านี่คือชั้นตาก็คือสามารถติดสองชั้นได้เลยที่แบบทุกอย่างจะโอเคเหมือนเดิมนะคะ
ส่วนวิธีการล้างออกนะคะก็ดึงเทปตะข่ายออกหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เช็ดตาตามปกติเหมือนที่เราใช้ eye remover เช็ดตาได้ตามปกติเลยมันก็จะแบบทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนเดิมนะคะส่วนของ packaging นะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้คือเราก็สามารถพกพาได้เป็นกล่องแบบนี้สามารถใส่ทุกอย่างเข้าไปข้างในได้แล้วก็จะไปเที่ยวก็พกได้จะไปไหนก็พกได้นะคะกล่องหนึ่งจะมีสี่สิบสองคู่ติดได้สี่สิบสองครั้งหรือประมาณเดือนครึ่งเองนะคะราคาสามร้อยบาทค่ะประมาณนี้นะคะก็ไม่แน่ใจว่ารีวิวครบทุกอย่างหรือเปล่าแต่คิดว่าก็พูดทุกอย่างที่น่าจะมีคนอยากรู้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเดี๋ยวจะเข้ามาตอบเองและถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ใน description box ด้านล่างไงก็เข้าไปดูกันได้นะคะวันนี้ไอไปก่อนแล้วนะคะสาวๆยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะติดเทปติดตาสองชั้นอย่าลืม Magic Mesh นะคะบ๊ายบาย